บอกแต่ว่าเตียงถูกขึ้นมาคือวะ
เจมิงนะคะเจมิงก็มาเฟรมเข้าดูเพจให้หน่อยได้ยินเสียงไหม พี่ม่อนปะพาไปหน่อย มันจะต้องไปไลฟ์ใหม่ ยิ้มหน่อยค่ะสีฟ้ายิ้มหน่อยค่ะ ได้ยินเสียงไหมได้ยินแล้วใช่ไหม ไปไลฟ์ใหม่ โอเค อย่าใกล้กันเกินใกล้กันเกิน เดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่สีแรกให้ใหม่นะคะเมื่อกี้ไม่มีเสียงค่ะ ถุงอยู่หลังรถใช่ไหม เอาไปไหนคะ โอเค ไปสีแรกสีแรกก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปสีเดินไปสีแรกให้นะคะเจมิงเจมิงสวัสดีค่ะเจมิง เราจะไปไลฟ์สดใหม่นะคะเมื่อกี้ไลฟ์ไม่ทันทันค่ะแต่ว่าไม่มีไม่มีเสียงนะคะ พญานาคกินกบพญานาคคือกินกบสู พญานาคกินกบนะคะพญานาคกินกบค่ะ สวยมากเลยสีเขียวสวยป้าสีเขียวอลังการนะวะสุดเขา มีอันปีกนะ สวยค่ะ โอ้ยหล่อค่ะ จอดอยู่ป่ายโรงเรียนกันเลย สักครู่นะคะเราจะพามาชม แล้วใครจะมารับฉันอ่ะ เรานะคะไม่มีหรอกนะเขามารับฉันอ่ะเออเออ เอาแล้วสิไปเอาเขาใส่ถุง เดี๋ยวเรามาดูขบวนใหม่กันนะคะเมื่อกี้ไม่มีเสียงค่ะตอนนี้ เอฟ ซี แม่ผอได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ สวัสดีจ้ะ
ไลฟ์อยู่ไหมคะ
ฮะ
ไลฟ์อยู่
อะไร
เดินถึงไหนอะ
เดินถึงโรงเรียนเลย
เดินถึงโรงเรียน
ใช่
ตาย วันโคจะหายลง ไปเยี่ยมเลยไม่ได้เอาเปรียบนะ
ดูขบวน อันนี้ขบวนขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าอวทนะคะ อวทของวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินค่ะ หรือองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยค่ะ อุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของเวรกรรม แต่เป็นเรื่องของการกระทำล้วนๆนะคะ รักเมืองไทยสุดชีวิตเกลียดยาเสพติดสุดหัวใจ Stop Teen Mom เพศสัมพันธ์ไม่ติด ค่ะ อันนี้เป็นธงอวทนะคะ ธงอวทค่ะ ธงองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยค่ะ อันนี้เป็นขบวนของนักศึกษาวิชาทหารนะคะ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินค่ะ นักศึกษาวิชาทหารนะคะ ที่วิทยาลัยของเราก็มีเปิดรับสมัครเรียนนะคะ นักศึกษาเรียนนักศึกษาวิชาทหารค่ะ เด็กๆปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่รองประภาพัฒน์ค่ะ ก็จะมีเรียนทั้งปวชและปวสเลยนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นวงโยธวาทิตนะคะ ของโรงเรียนสว่างแดนดินค่ะ สว่างแดนดินสกูลนะคะ น้องๆโรงเรียนสว่างแดนดินมาถือป้ายให้นะ วงโยธวาทิตนะคะ ของโรงเรียนสว่างแดนดินค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขบวนสีค่ะ สีแรกของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเราจะดูป้ายคอนเซปต์ของสีเขียวนะคะ ว่าจะมาในคอนเซปต์อะไรค่ะ กีฬาสีปีนี้ของเรานะคะ แม่ผอให้คอนเซปต์ว่าหมอลำค่ะ แล้วแต่ละสีว่าแต่ละสีเนี่ย แต่ละสีจะเป็นหมอลำคณะอะไรนะคะ ในดวงใจนะคะ มีหลายคณะมากเลยค่ะ หมอลำเพื่อที่จะรักษาประเพณีนะคะ ของภาคอีสานเราค่ะ นี่จะเป็นดรัมเมเยอร์นะคะ สวยมากค่ะ สาขาคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะคะ สามคนค่ะ นำโดยแบมบี้ค่ะ ปวชสามทั้งสามคนเลยนะคะ น้องจะจบแล้วค่ะ สวยมากลูก ป้ายผู้นำเชียร์นะคะ มีปีกนางฟ้าด้วยนะคะ นางป้ายสวยมากค่ะ นี่ leader ของสีเขียวนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดนะคะ ในการประกวด lead dance นะคะ มีทั้ง leader แล้วก็ lead dance นะคะ สเต็ปแต่ละสีนะคะ ต่างกันมากค่ะ แอดมินดูจากที่เด็กๆซ้อมแล้วก็ถ้าเป็นกรรมการนี่ก็ตัดสินใจยากมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเลือกสีไหนสเต็ปไหนดีนะคะ สีเขียวนะคะมาในธีมค่ะ นี่ป้ายธีมของเขาค่ะ มณีนาคาบันเทิงศิลป์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะดูว่าบันเทิงศิลป์ยังไงนะคะ มีอุลตร้าแมนด้วยค่ะ มีอุลตร้าแมนนะคะ มีกบค่ะ สีเขียวมีกบ มีอุลตร้าแมน แล้วก็มีพญานาคด้วยนะคะ เมื่อกี้นะคะ แอดมินเห็นพญานาคกินกบด้วยค่ะ สนุกสนานมากเลยนะคะ มีพญานาค อันนี้น่าจะเป็นแก๊ง แก๊งอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าแก๊งอะไรคะ แก๊งหมอลำ ที่หยด อันนี้นำโดยอาจารย์นิรันดร์นะคะ อาจารย์นิรันดร์ขับซาเล้งเอามาจากบ้านเลยนะคะ ป้ายนักกีฬาค่ะ นักกีฬาของสีเขียวนะคะ
ภาษาก่อนหลายก็นี่แน่ก็บ่ได้บ่
โอ้เหมือนกันทุกสีเลย น่าจะตื่นไม่ทันนะคะ นี่ประชากรสีเขียวนะคะ
มัดผมลูกมัดผมพากันมัดผมให้เรียบร้อย
อัน อันนี้น่าน่า น่าจะหนาวหรือเปล่าคะครูกี้
รวบผมรวบผม
น่าจะหนาวหรือเปล่าคะ
นี่
โอม ตั้งใจเดิน ขบวนต่อไปนะคะ สีเขียว